ก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะกันนะครับ วันนี้นะครับก็จะพา ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่เป็นมือใหม่ในการเลี้ยงเต่าซูคาต้านะครับ มาพบกับ เจ้าเต่าซูคาต้าของผม 2 ตัวนี้นะครับ เช้านี้ ก็อาบน้ำแช่น้ำเรียบร้อยนะครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับ จะสังเกตว่าผมไม่ได้โผล่หน้าออกไปที่กล้องเพราะอะไรครับ เพราะเราเพิ่งตื่นครับผม แล้วก็มาอาบน้ำเจ้าเต่าแล้วก็ทำงานได้สักพักละ ทีนี้ วันนี้เราจะทำอะไรครับ วันนี้เจ้าเต่าของเราเนี่ยผมก็สังเกตแล้วนะครับ ว่าเขาเนี่ย รู้สึกมีกระดองที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ แต่2ตัวเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็เช้านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ นำอาหารมาให้เจ้า2ตัวนี้ก่อนนะครับ เจ้าซูคาต้า2ตัวนี้ก็ชื่อว่าเจ้าโกลเด้นกับซิลเวอร์นะฮะ ที่ให้ชื่อโกลเด้นกับซิลเวอร์เพราะว่า เป็นทองกับเงินนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอาหารผม ใช้มาซูริ 100% นะครับ บวกกับ มื้อตอนเย็นประมาณ 3 โมงเนี่ยผมจะให้หญ้าด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ โอ้โห ผมเลี้ยงแบบนี้เนี่ย บอกได้เลยว่า ใครบอกเต่าไม่กินมาซูริ เพราะเราไม่ให้เขากินเองครับ นี่ครับเนี่ยฮะได้กลิ่นนะฮะแล้วก็เดินตามชามมาเลยครับ หรือว่าเขาจะมองเห็นก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเต่าเนี่ยเขารับกลิ่นหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ผมก็มือใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็เลี้ยงมาประมาณ ถ้าเกิดเดือนนี้ ก็เท่ากับผมเอาน้องมาอยู่ได้ประมาณ 1 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็ตอนที่อยู่ที่ฟาร์มเนี่ยเขาก็แจ้งผมว่าเจ้าเต่าเนี่ยอายุประมาณ 1 เดือนนะครับ หรือ 25 วันประมาณนี้ครับ แต่ผมโชคดีอย่างหนึ่งฮะ ผม ศึกษาข้อมูลแล้วโชคดีตรงที่ว่าผม วิ่งหาฟาร์มฮะ แล้วก็แต่ละที่แต่ละที่เนี่ยผมก็พยายามวิ่งดูวิ่งดู แล้วก็มาเจอที่นี่แหละครับที่ ผมรู้สึกว่า มัน เข้าตา แล้วก็จะเรียกว่าเข้าตาหรือว่าแบบเซนส์มันตรงกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าผมดูแล้วในเรื่องของ เต่าเขาหรือ การเพาะพันธุ์เขาการ จัดการเรื่องของสาธารณูปโภคอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำได้ดีแล้วก็รู้สึกว่าเต่าเขาแข็งแรงครับ ผมก็เลยตกลงปรงใจซื้อเต่ากับเขานะครับ แล้วไม่ผิดหวังครับ เจ้าเต่า2ตัวเนี้ยมาถึง กินเก่ง นะครับ โตไวขยายไว คือจริงๆก่อนหน้าที่จะมาถ่ายคลิปว่าผมมีวัดบ้างแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาวัดอีกทีครับเนี่ยฮะ ตอนที่ผมนำเขามาเนี่ย มันจะอยู่ราวๆนี่ครับ 1 นิ้วกับ ตรงนี้ครับ น่าจะเป็น 8 หรือ 9 อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่วงเมื่อประมาณอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมวัดมานะครับ ได้ประมาณ 2 นิ้วกับ 1 ตรงนี้นะครับ 1 ตรงนี้หรือว่า 1 ตรงนี้ก็ไม่รู้นะฮะ 1 ครึ่ง 2 นิ้ว 1 ครึ่งหรือ 2 นิ้ว 1 นะครับ 1 อะไรก็ไม่รู้นะครับ หน่วยวัดของนิ้วนะฮะ แต่วันนี้ครับ ผมสังเกตว่าเฮ้ยตัวเขาหนักขึ้น เราจะมาลองวัดกันดูนะครับ และเดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมกันเลยนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ วัดครั้งแรกนะครับ 1 นิ้วกับ ประมาณตรงนี้ครับ 9 ครับผม นี่นะครับ 9 ขีด นะครับ แล้วก็พอวัดครั้งที่2เมื่อประมาณอาทิตย์กว่าหรือ 2 อาทิตย์ อยู่ประมาณ 2 นิ้วกับ ตรงนี้ครับ 1 ครับ และเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองวัดกันดูนะครับ เราจะวัดกับเจ้าตัวที่ผมรู้สึกว่าเขาใหญ่ที่สุดเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ตัวนี้ครับกำลังกินอยู่เนี่ยครับ เราต้องปล่อยให้เขากินไปก่อนนะครับ หรือเรามาวัดตัวที่ไม่ได้กินก่อนก็ได้มา เราวัดให้เพื่อนๆดูเลย นี่นะครับ ตรงนิ้วเนี่ยผมแตะอยู่ที่นี่เลยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหายใจแรงหายใจแรง โอ้อึดอัด นี่ครับ โอ้ย 1 2นะฮะ ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาถึง 2 นิ้ว 2 นะครับ นี่ครับผมเอาเส้นไปแตะข้างหน้าเลยนะครับ ตรงคิ้วหน้าเลยนะครับ 2 นิ้วมันอยู่ตรงนี้ อ๋อ 2 นิ้ว 1 ว่ะ 2 นิ้ว 1 ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับ นี่ครับ เรามาดูกันเลย นี่ขอวัดโชว์หน่อย นี่ครับ รู้สึกว่าตัวนี้มันใหญ่ขึ้นนะ นี่ครับ 2 นิ้ว 2 ครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ โอเคนี่ครับ 2 นิ้ว 2 นะครับ ผมก็ไม่อยากคว่ำเขานานนะครับ กลัวเขาจะอึดอัดนะครับ แล้วพอตอนคว่ำเขาเนี่ย ตรงคอเขามันจะพองลมครับ ฟูบฟูบอย่างนี้ เอาละครับ ก็ วันนี้ มาวัด ขนาดใต้กระดองของเจ้าเต่าซูคาต้าให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจแล้วก็ชอบคลิปสาระแบบนี้ หรือว่าจะติดตามชีวิตเจ้าเต่าซูคาต้า 2 ตัวนี้นะครับ ที่ชื่อโกลเด้นกับเจ้าซิลเวอร์นะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์ ลงมาข้างใต้ได้นะครับ ถ้าเกิดอยากให้เรา ทำอะไรแบบไหน วัดอะไรหรือว่าอยาก ถามอะไร ถามได้นะครับ เพราะว่า ฟาร์มที่ผมไปซื้อเจ้าเต่าเขามาเนี่ย ผมก็ถามเขาอยู่เรื่อยๆ แต่ตอนหลังมาก็ไม่ค่อยได้ถามนะครับ เพราะว่าพอเลี้ยงเขาแล้วเขาสุขภาพแข็งแรงอะครับ ก็ไม่มีอะไรจะต้องถามนะครับ สิ่งที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงเนี้ยครับ ตอนแรกมันจะเป็นขีดเฉยๆ แต่ตอนนี้มันเริ่มขยายออกขยายออกนะครับ ขยายออกขยายออกนะครับ เริ่มแบบ คือขยาย ตรงสีดำๆเนี่ยนะครับ มันจะความกว้างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลองดูใต้ท้องครับ นี่ครับ ก็จะมีตรงนี้ครับ ขยายออกนะครับ ไม่อยากคว่ำเขานานนะครับ สงสารเขาครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ไม่มีอะไรก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พอดีไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็เลย กลับมาพาทุกท่านนะครับ มาชมมื้อ 3 โมงของ เจ้าโกลเด้นและก็เจ้าซิลเวอร์นะฮะ ซึ่งมื้อ 3 โมงของเขาแม่ถ่ายไม่เห็นครับ เพราะว่า ตอนนี้แดดก็ค่อนข้างจัดอยู่นะฮะ ผมก็ให้ไม้หลบอยู่ตรงนี้ครับร่มไม้เนี่ยครับ ก็มีแดดรำไรนะฮะ โอเค ฝั่งนี้น่าจะเห็นดีกว่า นี่ครับ มื้อ 3 โมงของพวกเขานะครับ ก็จะเป็นหญ้ามาเลยนะครับ ถ้าวันไหนผมกลับมาผมก็จะมี มาสับให้เขากินนะครับ แต่ถ้าวันไหนผม ไม่ได้กลับมาก็ส่วนใหญ่ก็จะ1มื้อตอนเช้านะครับ แล้วก็หิ้วท้องไปถึงอีกวันหนึ่งเลยนะครับ โอเค ลากันไป ด้วยภาพการรับประทานอาหาร รับประทานหญ้าของเจ้าเต่าซูคาต้า เจ้าโกลเด้นและก็เจ้าซิลเวอร์ 2 ตัวนี้แล้วกันนะครับ กำลังรับประทานกันอย่างอร่อยอร่อย โอเค ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีความสุขกับการเลี้ยงเต่านะครับ ซึ่งผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ